เมื่อกี้ที่เราบวกไฟแรกอ่ะ
อ๋อได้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 โอเคโอเคผมกำลังขับไป
หนึ่งหา
สิบห้านาทีไม่เกินนะ
ถ้าจะเกมเหินลงน้ำ
ประมาณประมาณประมาณหนึ่งอาทิตย์ถึง
พี่บล็อกหน่อย
ชุบเลยครับชุบเลยพี่ต่อ
มีอะไรทิ้งวะ
ไอ้เหี้ย
เก่งแล้วพวกมึงอะเก่งแล้วเก่งแล้ว
เอ้ยกำลังออกครับพี่อย่าชนกำลังออกครับเพื่อนผมเพื่อนผมผมจะรอรับเพื่อนผม
โอโอช้าโอช้าออก
เออเออกูออกไม่ได้เขายิงกูเนี่ย กูออกไม่ได้เขายิงกู จะออกอยู่แต่มันออกไม่ได้
เดี๋ยวเจอกูไอ้เหี้ยโลนเดี๋ยวก่อน เอ๊ะมันจะไม่ล่วงจริงเหรอกูอะกูยังไม่ล่วงจริงกูเห็นมันชนหลายอย่างกูไม่ล่วงสักทีวะไม่ล่วงจากรถสักทีวะ โอ้เรียบร้อยถึงโดยสวัสดิภาพไอ้เหี้ย
เกียรติอุ้มครับ
ขอบคุณพี่อยู่มามอบตัวใช่ไหมครับขอบคุณครับแป๊บนึงนะ เอ๊ะแต่บักครับ ไปคนตัวครับ พี่ชายอุ้มเนาะจะโดนสามหมื่นหกสิบนาทีนะคะขออนุญาตเสรีครับ ขออนุญาตเป็นเจลค่ะ
สุดแล้วครับ คุณหมึกสู้ๆครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณหนึ่งร้อยบิตครับขอบคุณครับพี่
เนียนเนียนขอมามอบแล้วนะอุ้ยพี่สาวพี่สาวหลบก่อนพี่สาวหลบก่อน เนียนเนียนขอมามอบแล้วนะเนียน
วันไหนมีปืนอีกวะ
เรายิงไม่โดนเลยเหรอ ไอ้หมึกเน่าไอ้เหี้ยหมึกเน่าไอ้เหี้ยหมึกเน่า
โอ้ยเหี้ยเยอะไป
ไอ้เหี้ยหมึกเน่า
ถอยถอยถอย
ไอ้
ไอ้เหี้ยมึงเพื่อนเฟกมาแล้วไอ้เหี้ยมึง
เยอะไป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 
ไอ้เหี้ยหมึกเน่ามาดิ มึงเน่ามาดิมึงเน่าไอ้โง่ไอ้ควาย ไอ้ขยะมึงเน่า ไอ้มึงเน่ามาดิ มึงมาดิ มึงไปไหนมึงเน่า
ไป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 
ไปไหน
เหี้ย กูตาย เออใครปีนเกลียวก็ปีนไปเถอะผมผมไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว อันนี้คือห้องอะไรวะ อันนี้มันคืออะไรครับคุณตำรวจเอ้ยคุณหมอ
อ่าอันนี้กลับไปคุกใหญ่เลยครับกลับไปคุกใหญ่เลย
อ๋อโอเคโอเค
หนึ่งห้าสองเจ็ดเรียกมาคุกนะครับ
เอ้ยกูกลับมาอีกแล้วไอสัตว์ เจ็ดแม่เล่นได้แป๊บเดียวมาอีกแล้วไอ้เหี้ย กูต้องล่อไปให้ได้กูพูดรู้แค่แหละ สิ่งกูจะทำก็คือกูจะล่อไปให้ได้ กูจะล่อไปให้ได้กูพูดเลย เสาสาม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 เหี้ยกันยี่ดาวอยู่กันด้วยเสาสาม
รีบโดดออกให้ได้
โหลโหลโหลไปไหนน้องจะไปไหน มึงจะไปไหน มึงจะไปไหน
ไปแล้วจ้า
โอ้ย
โอ้ยหมึกเพื่อนไปไหนหมึกเพื่อน
เฮีย ข้างในอันตรายมากพี่ข้างในอันตรายมาก เฮีย หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งเฮียข้างในแม่งมีแต่ปีศาจไอสัตว์
เข้าไปใครมีคนเดียวป่ะเพื่อนเราเข้าไปไม่เห็นออกมาเลยสักคนเลย
เออผมไม่แน่ใจแต่เมื่อกี้ตอนตอนที่หมอชุบอะมีมีคนอยู่อีกคนนึง
สิบห้า
เหี้ยข้างในโคตรเยอะแต่มันดีแบบมันมีคนอื่นอยู่ด้วยไงพี่ไอ้เหี้ย
แบบนี้ดีนะรอดง่ายขึ้น
เดี๋ยวคนเกณฑ์ก็พอเกณฑ์ พอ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  เฮ้ย เจอกันสิบใบฟิล์ม
โรบี้ชนรถนิดหน่อยแกล้งเล่นนิดหน่อย
ไอ้ฟิล์มเจอแต่นะสิบใบอ่ะไอ้สัตว์ออกไปแก๊งแมทละห้าวนะมึง
กูลั่นวาจาไปแล้ว หลุดไปหลุดไป
หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง พี่ตังตัง
สี่พันห้าสี่พันห้า มีอะไรมีตังค์ป่ะมีตังค์ป่ะ แต่จุฬามีตังค์ให้ยืมสักหน่อยไหม
เอาเท่าไหร่ครับเท่าไหร่
เอาเอาสักเออมันมันพาวเท่าไหร่วะ
สองพันห้า
ขอสองพันพี่สองพันขอสองพันได้ไหมครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เออขอคนนี้ดีกว่าฮัลโหลขอสองพันได้ไหมครับ ขอสองพันได้ไหม
อันนี้ไม่พารถอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
มืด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 
ครับครับกระเป๋า กระเป๋าเท่าไหร่พี่มีมีพันหกเหรอ
ไอดีอะไรไอดีอะไรพี่ผมเติมให้
หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งครับโอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โหสบายละ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสู้ๆนะครับ
ดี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 
หลังโรงพยาบาลในเมือง
ฟังให้ฟัง
พูดเรื่อยๆพูดเรื่อยๆพูดเรื่อยๆ
โรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาล
โรงพยาบาลไหนโรงพยาบาลไหน
ไม่ดึงมานอกเมืองเนี่ยไม่ดึง
อ่ะเดี๋ยวพี่ไปคุกใหญ่ก็ได้เดี๋ยวไปคุกใหญ่เดี๋ยวคุกใหญ่ บีเอ็มตามไปติด บีเอ็มตามไปติดกำลังไปนอกเมือง
จากไหนไปไหนวะเล่าเล่าให้กูฟังหน่อยเพื่อนกูไปช่วยเอง
อ่าตอนนี้อยู่ปั๊มหมุนหอยครับหมุนหอยหมุนหอยตรงอู่ซ่อมรถเก่าเลย
โอเคจะแล้วจะจะมุ่งหน้ามาไหน
อู่ตอนนี้กำลังกำลังไป มึงจะไปไหนเนี่ยกูจะรู้เนี่ยมึงขับมึงบอกหน่อยดิ
เฮ้ยกลุ่มใหญ่อยู่ไหนกลุ่มใหญ่พวกอยู่ไหนพวกอยู่ไหน
อ่าโอเครอดละรอดละรอดละ
ไม่ไม่คือตอนนี้ตำรวจในเมืองมันเยอะนะเว้ยมันเยอะมากเลยจริง
พี่หมึกพี่หมึกพี่หมึกไอ้ฟองมันไม่บอกเพื่อนอ่ะฮัลโหล
เข้าเลยไม่บอกเพื่อนเลย
ขอไว้ของมันก็ได้เออมันก็ขอไอ้
ใหญ่สองสี่นะกลุ่มใหญ่สองสี่นะใครใครใคร
ผมเล่นอยู่เขา
ๆเฮ้ยพยายามพยายามดูพยายามดูพยายามมองหลายๆเสานะเว้ยเมื่อกี้กูก็รอดมาเสาสามนะพยายามมองหลายๆเสาหน่อย
พี่หมึกพี่หมึกอีกห้าทีมันหลอกพี่ดักย้ำไหม
ดักดิดักดิดักดิ
ย้ำ
มันมันหลอกสี่สิบต้องดักถึง
ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันเข้าตู้กี่คนที่มันเข้าไปอ่ะ
ไอไอไอเคสแรกๆคือมันเคส
คนเดียวคนเดียว
โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องถ้าเคสเดียวไม่ต้อง
โอเคโอเคโอเค
เสียเวลา
โอเคไม่ได้เลย
มันน้อยอ่ะมันน้อยอ่ะมันยาก
ศพอยู่กินศพอยู่เพื่อนกินศพอยู่ไว้เด้อ
ต้องหาเคสเพิ่มแน่ยังสามห้านะ
แดงแดงยังอยู่ป่ะหรือเกมแล้ว
ตำรวจหน้าคุกใหญ่
รถเล่นอยู่เหรอ
พี่แดงอ่ะฮัลโหลพี่แดงพี่แดง
แสดงว่าแดงเกมละ
ไม่ไม่เคสเคสไปไหนเขาเออแล้ว
แดงเออแล้ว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 
ยางหายกี่ทีของที่อยากให้มา
อีกหนึ่งนาทีพี่สู้
มีเคสอีกบ้างมี
เคสอีกจับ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 
ไม่แล้วแล้ว
พี่ขอครับพี่ขอครับ
ไม่เอาไอ้ว่าวไอ้ว่าวไม่เอาไอ้ว่าวไม่เอา
ไม่เหลือหนึ่งหนึ่ง
ไม่เอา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  เน้นเน้นเน้นไม่เอาคอนเทนต์
คอนเทนต์ตรงไหน
เดี๋ยว
จัดเลยวะเหี้ย
ทำก็ได้
เราเสียใจนะ
ไม่มึงอยู่ชลบุรีปะเนี่ยมึงคุยกับเพื่อน
นี่ตัวปีน
ผมไม่มีใครเชื่อใจพี่หรอก
เพื่อนมันจะมันจะมันจะหนาวกันมันจะหนาวกัน
เชื่อใจพี่เสมอ
โอ้กรุ๊ปใหญ่เลยนะกรุ๊ปใหญ่นะอยากเห็นเพื่อนจังเลย
อยู่ไหนมึงอยู่ไหนไอโฟนเดี๋ยวกูไปรวม อยู่เสาสี่ตอนนี้กูอยู่เสาสี่กูขับวนอยู่เสาสี่เนี่ยลัมโบเนี่ย
ผมอยู่เขาเสาฟ้านะพี่ดูแถวเสาหนึ่งเสาสองอยู่
รีเฟกเพื่อนหนักนั้นแล้วเพื่อนเผื่อมันกระจายเสาเพื่อนหนักนั้นเลย
มึงแบบมึงมึงว่างๆวนๆหน่อยนะเว้ยว่างๆวนๆหน่อยเผื่อเพื่อนมันออกเสาอื่นได้อะเมื่อกี้กูก็รอดมาเสาอื่น
ไอ้ฟองเข้าไปไม่ออก
อ่ะเพื่อนเพื่อนไอ้กูขอความช่วยทีนึง
ฟองแล้วโดนที่อยู่
เอาเหลือแค่หนึ่งนาทีกูขับได้ไหม
ไม่ได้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 ให้ออตตี้ขับจนจบเลยเวลาพอเออปุ๊บแล้วมึงค่อยขับ
พี่เราค่อยค่อย story หน้าพี่
ฮัลโหลสองเก้าสองแปดบนไปดูเพื่อนด้วยนะ
สวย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 เอออันนี้ละ
อยู่ในมือไม่หาย
เออก็อุ้มไปก่อนกูอุ้มไปก่อนกูอุ้มไปก่อนถ้ายังไม่กูอุ้มไปก่อน
ของโนหายนี่ของโนนี่ของโน
สวยเก่งมากโนเรนเก่งมาก
ว่าบอกก็มีหัวใจนะ
ปะเอาขึ้นมือปะ
พี่บอกไม่ไม่ต้องซึมนะพี่
เข้าใจความรู้สึกดีเพื่อนเรื่องแคร์ความรู้สึก
ใช่ไหมเออฟ้ากูก็เห็น
ให้โดดไม่ไม่ให้ขอขอพูดให้
ตรงไหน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 
พูด
ไม่ไม่ต้องให้ขอพูดมึงชุบขึ้นมาเลยถ้าเป็นแก๊งอื่นมึงก็ฆ่ามันทิ้งแค่นั้นเอง
ไม่ชุบชุบมันไม่เห็นชุดอะพี่รอบ
ไม่หมายถึงว่ากูบอกให้ชุบขึ้นมาเลย ชุบขึ้นมาเลย
โอเคทำไมเรา
เผื่อเป็นเพื่อนเรา
มึงด่ามาด่าถ้ามันสวนก็แสดงว่า SMD
เออถ้าเกิดถ้าเกิดว่ามันถ้าเกิดมันมันไม่ใช่แก๊งอื่นมึงก็ฆ่ามันทิ้งเอาไว้ที่เดิมอ่ะแค่นั้นเอง
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วพี่ผมเคลียร์แล้ว
น่าจะเพื่อนเราพี่น่าจะเพื่อนเรา
สวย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 
กี้นะนิกกี้นิกกี้
เก่งมาก
อยู่ในเมืองเพื่อนแลน
ไอ้สนุกของพี่แดงเอ๋อไหมเนี่ย
เจอกันปั๊มที่ได้เปล่า
เอาเริ่มมาแล้ว
ตีน้องสวยน้องสวย
อ่าเดี๋ยวรอรอช่วยเพื่อนนะรอรอรอช่วยเพื่อน
ลอยไหนวะเอามารับหน่อย
อยู่ไหน
อยู่กำลังไปทางหน้าคุกตำรวจไล่กู
ไปทางหน้าคุกเอาเต้
ชนะไฟแต่สกอร์กูนำชนะไฟแต่สกอร์กูนำ
เหี้ยพวกเด็กตีนเกลียว
ไอ้คุยเกี่ยวแล้วกูจะสอนเรื่องมารยาทให้ได้เด็กเหี้ย
มีมารยาทบ้างนะไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยไอ้สัตว์คุย
เด็กเหี้ยแก๊ง
เหี้ยกระจอกมารยาทไม่มีไอ้เหี้ยเหี้ยเดี๋ยวเสียความมั่นใจคือร้องอีกแล้วไอ้มึง
ไอ้เหี้ยมึงดูมึงดูมึงดูเหี้ยจิกมึงดูเหี้ยจิก
ไม่ไม่ไม่มึงรู้จักป้าดับฝันนะไอ้เด็กเหี้ยดับฝันน่ะ
ไอ้เหี้ยเด็กเด็กไม่มีมารยาทไม่มีมารยาทไอ้คุยไอ้เหี้ย
ไอ้คุยตุ่นรวมแก๊งไม่มีมารยาท
ตัดนี้ตัดนี้ตัด
พี่หวัง ผ่านพี่พี่หวังรถใช่ไหมนี่แหละพี่หวังพูดต่อ
ไหนว่าไหนเพื่อน
พี่พี่พี่อยู่
ตามต่อแล้วมาตามต่อ อะไรนะพี่หวังพูดต่อ
สี่แล้วข้าวหมูข้าวหมู
อย่าเพิ่งวับฟังเพื่อนหน่อยฟังเพื่อนหน่อย
โอ้โห my god what the fuck ไอ้เหี้ย
ดูเพื่อนหน่อย
มาว่ะไอ้สัตว์
พี่หวังไม่ได้พูด
อย่าวิ่งชนคุณพี่ต่อข้างในแล้ว
เย็ดเป็ด
พี่หวังพูดพี่หวังอยู่ไหนพี่
น้องหนูล้างรถไฟ
ล้างรถไฟหน้าคุกหลบมึงใช่พี่หวังล้างรถไฟหน้าคุกดิ
กำลังไปกำลังไปกำลังไปเพื่อน ไหวไหวไหวเอาปืนปืนปืนคนเล่นปืน